กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ช่องการศึกษาก็ นำพระสมเด็จนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ส่งนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ มาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระองค์นี้ก็ เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านส่งมาให้ทางช่องนะครับนำมาโปรโมทให้นะ เนื้อผงใบลานนะครับกล่าวกันว่า สมเด็จพุทธจารย์โตท่านก็สร้างนะครับไม่ได้สร้างเฉพาะ สมเด็จปีลันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ เจอพระ เนื้อผงใบลานส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนมากก็เป็นพระปิลันนะครับที่เป็นพิมพ์พระปิลันสร้างนะครับเนื้อผงใบลาน แต่ก็มีนะครับชุดที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง นะ เป็นแม่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้เนื้อผงปูนเปลือกหอยผสมผงใบลานนะครับ ถ้าเราดูจากเนื้อเนี่ยนะนี่คือเนื้อผงนะครับผสมกับใบลานผงใบลานก็คือใบลานเผาไฟนะครับกล่าวกันว่าอย่างนั้นนะ แต่ผงใบลานนะครับ ของแท้เนี่ย เพื่อนต้องทำความเข้าใจนะครับว่าผงใบลานผสมกับเนื้อผงปูนนะครับผงปูนเปลือกหอยนะกายภาพเป็นยังไง นะครับ ชั้นปูนที่งอกจะเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับเพื่อนดูนะองค์นี้ นะ นี่คือลักษณะการงอกของเนื้อผงปูนนะครับที่เป็นชั้นแคลไซต์แม้แต่ผสมใบลานผงใบลานลงไปนะครับในพระแท้นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจนะครับว่าในพระแท้ลักษณะการงอกของชั้นปูนหรือแคลไซต์ นะครับก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผงใบลานเนี่ยจะไม่มีแคลไซต์งอกนะครับเมื่อเราดูกายภาพภายนอกหรือดูกายภาพภายใน ก็จะเห็นลักษณะชั้นการงอกของเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าใช้สัดส่วนของ เปลือกหอยเผาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการดูนะครับถ้าเราดูโครงสร้างเนี่ยก็จะ ใช้สัดส่วนนะครับใช้วิธีลักษณะการดูวิธีเดียวกันนะครับก็คือดูชั้นแคลไซต์ดูลักษณะความหมดแห้งเหี่ยวย่นของชั้นปูนนะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เจ้าของพระเนี่ยนำให้ผมโปรโมทให้นะครับผมก็ถือโอกาสนำมาบรรยายด้วยแล้วก็โปรโมทให้ในคลิปนี้นะครับเจ้าของเปิดอยู่ที่ 40,000 นะครับ 40,000 บาท ถ้าเพื่อนๆท่านใดได้รับชมนะครับทางช่อง YouTube ของช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับก็ทักมาได้นะครับที่ 096 818 4377 นะครับ องค์นี้แท้แน่นอนนะครับ ผงใบลานเพื่อนดูนะครับ พระสร้างมากี่ปีแล้วครับ สร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อผงใบลานจะไม่ค่อยเห็นความมันวาวนะครับ ความฉ่ำของชั้นน้ำมันตังอิ้วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื้อผงปูนเขาเป็นสีดำอมน้ำตาลก็มีนะครับ ก็คือผสมผงใบลานนะ จะเป็นลักษณะเนื้อสีดำนะครับ แต่ในเนื้อสีดำเพื่อนสังเกตได้ดีนะครับ พระของแท้เนี่ยเราจะเห็นคราบละอองปูน นะครับ ก็คือเปลือกหอยเผาไฟปูนเผาเนี่ยนะ เขาก็จะงอกระเหยเหมือนกันนะครับ ขับออกมาพร้อมน้ำนะครับคายน้ำคายความชื้นเขาก็จะคายปูนออกมาเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยละอองขาวๆเนื้อขาวๆนี่คือสัดส่วนของเนื้อปูนนะครับ มวลสารค่อนข้างจะเห็นยากหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะที่ผมถ่ายภาพ ด้วยกล้องผ่านเอกไว้นะครับ เพื่อนๆดูมวลสารด้วย อันดับแรกเพื่อนๆดูนะ ดูความหดเหี่ยว เนื้อผงใบลานเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านประวัติได้นะครับ ว่าสร้างไว้กี่แม่พิมพ์นะครับ สร้างไว้ มีแม่พิมพ์อะไรบ้างนะครับ แต่ที่นำแม่พิมพ์นี้มาก็คือพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์ของวัดระฆัง นะครับ ที่เป็นเนื้อผงใบลานนะ บางคนว่าไม่เล่นเนื้อแบบนี้เก๊ นะครับ ปัญญาอ่อนทั้งเพนะ เพราะว่าคุณดูแต่ในหนังสือดูตามตำราหนังสือเก๊นะครับ หนังสือที่ไอ้พวกเซียนทั้งหลายมาชี้ตำหนินะครับ ไม่มีแม่พิมพ์อยู่สักตัวและจะดูตำหนิกับใครนะครับ เราต้องดูที่ เนื้อผงปูนเท่านั้นนะครับ ดูที่เนื้อเนี่ยนะปูนเผาผสมผงใบลานนะครับ ออกดำสีน้ำตาลนะ เนี่ยน่าจะเป็นสีรัก นะครับ เขียวๆเนี่ย เพื่อนๆดูความแห้งสิครับหนึ่งดูความแห้งนะครับ ถ้าพระเก๊พระทำใหม่ เนื้อก็ต้องชื้นต้องเปียกเนื้อผงเนี่ยนะครับ ผสมใบลานใหม่ลงไปนะครับทำเก๊มา 30-40 ปี ยังไงก็จะไม่มีธรรมชาติความเก่านะครับ ความเก่าก็คือเนี่ยพระองค์นี้ผ่านสภาพการใช้ด้วยผมว่านะ เพื่อนๆดูความแห้งก่อนของชั้น เนื้อผงปูนนะครับ เนื้อผงใบลานเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูความแห้งดูความเหี่ยวดูลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนนะครับ เนี่ยเนื้อปูนขาวๆนะครับ ก็คือแคลไซต์นั่นเองนะที่เขาเนี่ย งอกระเหยออกมานะครับ ก็เหมือนกับพระสมเด็จฝ้าขาวนะครับ เนี่ยลักษณะความหดแห้งผุพรุนสึกกร่อนนะครับสัดส่วนที่งอกได้เด่นชัดเพื่อนๆดูนี่เห็นไหม เนี่ย นี่คือชั้นปูนดิบ นะครับแคลไซต์แล้วก็อะลาโกไนต์นะครับ เนี่ย งอกขึ้นมาเป็นชั้นปูนดิบนะครับ จากปูนเผาเนี่ยนะครับ ก็มาเป็นอะลาโกไนต์แล้วก็เป็นแคลไซต์นะ นี่คือลักษณะการงอกของเนื้อปูนเพื่อนดูสิครับ เห็นไหม ของเก๊จะทำได้เลยครับ ทำให้เนื้อชั้นในแห้งหดนะครับมีทั้งผงใบลานมีทั้งผงปูนสุกนะครับเห็นไหม คละกันไป แล้วสัดส่วนที่แคลไซต์ก็งอกขึ้นมาเด่นชัดเพื่อนๆดูสิครับ งอกขึ้นมาเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ย โครงสร้างของแคลไซต์นะครับที่งอกได้เด่นชัดก็จะเป็นอะไรครับเป็นลักษณะของเส้นใยเหมือนปุยก้อนเมฆ นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะ ในเนื้อผงปูนเนี่ยนะครับในเนื้อผงใบลานเนี่ยนะครับวัสดุ ตั้งต้นก็คือเนื้อผงปูนกับหอยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการงอกก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆอย่าไป ใช้แนวทางในการดูตำหนินะครับ เนี่ยเนื้อแบบนี้นะครับเก่ากึก เพื่อนๆดูนะครับ บางคนก็เห็นแล้วก็มองข้ามนะครับผมบอกได้เลยนะหลายๆท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับว่าธรรมชาติความเก่า ของพระเนื้อผงปูนที่ผสมผงใบลานลงไปนะครับ ลักษณะชั้นการงอกของเนื้อปูนนะครับเขาก็ต้องงอกเหมือนกันนะครับมีการเปลี่ยนโครงสร้างเหมือนกันเข้าใจง่าย นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่เล่นบอกว่าไม่ใช่นะครับ ขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับไอ้พวกไม่เล่นไม่ใช่นี่ก็คือมันไม่เล่นเพราะไม่มีราคานะครับบางคนที่ไม่เล่นเพราะว่าอะไรฮะเพราะราคาถูกนะครับเขาไม่เล่นกันพวกเซียนไม่จับกันนะครับคนเด่นคนดังไม่จับกันในนิตยสารไม่มีนะเพราะพวกท่านมัวแต่ไปหลงเชื่อมัวแต่ไปหาพระที่มีราคานะครับถามว่าเรื่องพุทธคุณเนี่ยเทียบเท่ากันทั้งหมดนะครับแขวนพระไปเพื่ออะไร นะครับแขวนพระก็เพื่ออะไรครับก็เพื่อพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราแขวนพระเพื่อเป็น เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเพื่ออะไรเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีนะครับ เวลาขับรถขับลาทำไมท่านยกมือไหว้ท่วมหัวนะครับกาดขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้พระองค์นั้นๆที่เราเคารพนับถือบูชาอยู่เนี่ยนะครับช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ องค์ละ10 บาทก็ค่าเท่ากันนะครับก็อาราธนาเหมือนกันองค์ละล้านก็อาราธนาเหมือนกันนะครับก็ เราเนี่ยนะ อยู่ที่พุทธคุณมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปมุ่งเน้นนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังได้สักองค์ต้องเป็น10 ล้าน20 ล้านนะครับ ก็เหมือนเพื่อนๆในช่องนะส่งมานะครับ องค์นี้ผมเปิด10 ล้านนะครับผมก็บอกตามตรงเลยนะผมบอกว่าถ้า10 ล้านก็ไปขายที่ห้างพันทิพย์เลยนะครับเพราะมีพวกรับซื้ออยู่นะไปเลยนะครับ ช่องเราสายอนุรักษ์นะครับ ถ้าใครอยากนำมาโปรโมทเนี่ยนะครับให้ผมโปรโมทเนี่ยจะอยู่ที่ราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะครับผมจะตั้งราคาไว้ประมาณนี้ เพื่ออะไรเลยครับ เพื่อให้คนอื่นที่เขาอยากได้พระของแท้ไปเก็บสะสมนะครับไปบูชานะครับ เขาจะได้เช่าหาในราคาที่ไม่แพงนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเขาอยากจะเช่าแต่ท่านเปิดเป็นแสนนะครับเป็นล้าน ใครจะมีปัญญาไปเช่านะ นี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในสายกลางนะครับ สายอนุรักษ์เนี่ยดีกว่า นะครับ 10,000 20,000 30,000ก็ถือว่าแพงนะครับเพราะว่าพระมีเยอะ ไม่ได้มีน้อยๆนะครับ ถ้าท่านศึกษาพระเนื้อผงปูนจริงๆนะครับแม้แต่วัดสตือเนี่ยราคาหลักพันหลักหมื่นก็ยังหาเช่าได้เยอะแยะนะครับ นั่นก็คือพระแท้นั่นก็คือพระที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างไว้ชุดสุดท้ายนั่นก็คือพระที่สร้างไว้ด้วยเจตนาที่ดีนะครับ ผ่านพิธีกรรมผ่านพิธียิ่งใหญ่ปลุกเสกเหมือนกันนะครับกับวัดระฆัง นะ เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าไปแยกแยะถ้าอยากจะได้ของแท้นะครับ มาบูชามาขึ้นคอเนี่ยนะครับไม่ใช่เอามาแฝงโกโก้นะครับ ใส่กรอบเลี่ยมทองโอ้โหสมเด็จพิมพ์นิยม องค์นี้เช่ามา10 ล้าน20 ล้านอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ เราเน้นที่พุทธคุณนะครับเพื่อนเน้นที่พุทธคุณดีที่สุดนะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผงใบลานแคลไซต์ก็ยังงอกนะครับแล้วเพื่อนดูความแห้งความเหี่ยวย่นลักษณะการงอกเป็นชั้นๆเลยนะครับ เนี่ยธรรมชาติความเก่า นะครับ ผมต่อให้คุณนำไปโอบไม่ตายก็ไม่ได้กายภาพอย่างนี้นะครับไอ้พระเก๊พระโรงงานเนี่ยนะเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับลักษณะของพระนะครับ กายภาพของพระองค์นั้นๆ พระ เนื้อผงใบลานมีหลายแม่พิมพ์บางองค์ก็แก่ไปทางผงใบลานออกสีดำไปเลยดำน้ำตาลเข้มก็มีนะครับ เหมือนองค์นี้ ดำ อมน้ำตาลนะครับรักเขียว แต่อะไรครับแต่เนื้อผงปูนเผาเนี่ยเป็นผงปูนสีขาวนะครับเปลือกหอยเผาไฟนะครับสัดส่วนที่เขาคายน้ำคายความชื้นสัดส่วนที่เขาเป็นเนื้อขาวๆนะครับเป็นเนื้อโซนเนื้อปูนเลยเขาก็จะงอกขึ้นมาบนผิวเนื้อนะครับสัดส่วนที่กลายเป็นผลึกกลายเป็นโครงสร้างแคลไซต์เนี่ย ก็เป็นเหมือนกับเนื้อพระวรคังเลยนะครับ เพราะว่ามวลสารเดียวกันนะอาจจะแตกต่างที่ใช้ผงใบลานผสมลงไปด้วยนะครับเนื้อพระก็เลยไม่แกร่งก็เลยไม่ค่อยมันวาวดูแล้วไม่ค่อยเหมือนกับเนื้อผงทั้งแท่งนะครับเหมือนกับเนื้อผงปูนเลย นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระเนื้อผงใบลานนะครับแค่นั้นเอง นะครับ ดูไม่ยาก ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเราดูความหดแห้งเก่ายิ่งอย่างเงี้ยดูง่ายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายเพื่อนๆดูสิครับดูแคลไซต์นี่ใครจะนำมาโปะไว้ได้ นะครับ เนี่ย ใครจะนำมาโปะไว้ได้นะครับไม่ใช่นะครับนี่คือลักษณะการงอกด้วยเวลาที่ยาวนานนะครับกว่าเขาจะงอกกว่าเขาจะเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยนะครับกว่าเขาจะจับตัวก่อตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับต้องใช้เวลานะเนี่ย นี่คือธรรมชาติความเก่านะครับที่บางคนเนี่ยมองข้ามไม่เข้าใจนะครับ องค์นี้นะครับ 40,000 บาทเพื่อนๆก็ ลองต่อโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับโทรมาคุยราคาได้นะครับพูดคุยได้ต่อรองราคาเจ้าของพระได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังแล้วก็ไปดูภาพถ่ายนะครับที่ถ่ายด้วยกล้อง 1600X นะครับเพื่อนๆได้ดูโครงสร้างเหล่านี้นะครับว่าเหมือนกับพระวัดระฆังหรือเปล่านะครับ ว่าเป็นโครงสร้างของปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะผงใบลานเนี่ยเพื่อนอย่าลืมนะครับว่าเขาก็ผสมกับเนื้อผงปูนเปลือกหอยนี่แหละนะครับมวลสารนะ แตกต่างที่นำผงใบลานเผา มาผสมรวมลงไปด้วยนะครับทำให้เนื้อพระออกไปทางดำโซนน้ำตาลนั่นเองนะครับ ด้านหลังเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เนี่ย ก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับที่เป็นสัดส่วนของปูนสุกนะครับ เห็นไหม เขาก็จะขับจะคายออกมาอยู่พื้นผิวชั้นบนสัดส่วนที่ละลายน้ำได้ นะเห็นไหมเนี่ย พระสร้างเป็นหลักหลายๆพันองค์นะครับผงใบลานผสมกับ ผงปูนเผานะครับ ก็ใช่ว่าจะ สีดำเข้มทั้งองค์นะครับมันก็มีย่อมสัดส่วนที่เป็นเนื้อปูนที่เป็นธรรมชาตินะครับที่เขาขับที่เขา คายออกมานะครับที่มาเกาะอยู่พื้นผิวชั้นบนเนี่ยนะที่เป็นเนื้อขาวๆเนี่ยนี่ก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับคำว่า เปลือกหอยเนี่ยนะไปมุ่งเน้นแต่พระที่เป็นโซนพลาสติกซะเยอะ นะครับ เปลือกหอยนะครับเปลือกหอยเนี่ยมีอยู่2แบบนะครับ ที่เขานำมาสร้างพระเนื้อผง เผากับไม่เผาแค่นั้นเองนะ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับเปลือกหอยเผาไฟบดตามกลายเป็นเนื้อผงปูนสีขาวเหมือนกับปูนขาวนั่นแหละ นะครับแต่แหล่งที่มา ได้มาแตกต่างกันปูนขาวเนี่ยมาจากหินปูนภูเขานะครับ ปูนเปลือกหอยก็คือมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับสิ่งมีชีวิตก็คือเปลือกหอยหลายๆชนิดนั่นเองนะครับนำมาบดตามละเอียดนะครับ บดหรือตำ ผสมกับน้ำมันน้ำว่าน นะเนื้อตั้งต้นเขาก็เป็นเนื้อสีขาว ท่านจะเอาเนื้อใสกิ๊กเหมือนพลาสติกมาจากไหนนะครับ บางคนบอกว่าเนื้อแบบนี้ไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนะครับ เพื่อนๆลองเสิร์ชเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเปลือกหอยเผาสียังไงนะครับโครงสร้างเป็นยังไงกายภาพเป็นยังไง นะครับยังมาปัญญาอ่อนนะครับแต่ละคนผมก็ไม่อยากจะพูดจะด่านะ ยังจะหาแต่พระเก๊นะครับ พระเก๊ที่เนื้อใสกิ๊กเหมือนพลาสติกเนี่ยนะเนื้อเรซิน นะครับ สัดส่วนที่พระที่เขาเป็นโซนเนื้อปูนดิบเนี่ยนะครับเขาก็มีสัดส่วนที่เป็นลักษณะปูนดิบงอกนะครับเนื้อใสๆออกไปทางเนื้อมกอย่างเงี้ยมีนะครับ แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าพระยุคต้นนะครับก่อนที่เขาจะมาสร้างด้วยปูนดิบเยอะๆนะ เขาก็สร้างจากปูนเผามาก่อนนะครับก็คือเปลือกหอยเผาไฟ นะครับเข้าใจง่าย นะหลายๆท่านเนี่ยโอ้พอเห็นพระเนื้อสีขาวแบบนี้ไม่ใช่ วัดระฆังต้องเนื้อ ใสต้องเนื้อนี่มันวาวนะครับ ถ้าท่านศึกษาตาม เซียนเก๊นะครับพวกหลักการชี้ตำหนิ พระสมเด็จนี่นะ เนื้อที่เป็นโซนเนื้อแกร่งนะครับที่เป็นโซนเนื้อที่ปูนดิบเยอะๆเนี่ยจะเป็นพระยุคปลายเยอะนะครับเป็นพระยุคปลายเยอะนะโซนเนื้อแกร่งโซนปูนดิบเนี่ยนะครับถ้าพระยุคต้นๆก็คือปูนเผากับน้ำว่านแค่นั้นเองนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าพระเขาไม่ได้สร้างแค่วาระเดียว เนี่ยนะครับก็มาดูตัวอย่างเหมือนพระองค์นี้ผงใบลานนะเพื่อนๆดูดิครับ ดูความแห้ง นะ เนี่ย องค์นี้อาจจะอ่อนผงใบลานไปหน่อยแก่มาทางปูนนะครับแก่มาทางปูนเผา เห็นไหมฮะด้านหลังนี่ปูนสุกขึ้นเยอะ เนี่ยธรรมชาติความแห้ง นะครับแล้วในโครงสร้างเหล่านี้ก็กลายเป็นชั้นแคลไซต์นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนสภาพนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่แข็งตัวนะครับโครงสร้างเหล่านี้กลายเป็นชั้นผลึกแข็งไปแล้ว นะครับ เพื่อนก็ต้องทำความเข้าใจกับลักษณะของเนื้อพระด้วย ทีนี้ไปดูนะครับไปดูภาพถ่ายเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนได้ดูนะครับโครงสร้างของชั้นแคลไซต์ที่งอกในพระสมเด็จเนื้อผงใบลานองค์นี้นะ นะเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ สัดส่วนนี้เป็นชั้นแคลไซต์ที่เขางอก เห็นไหมครับ ดูโครงสร้างข้างใน เราดูแล้วเหมือนปุยก้อนเมฆเลยนะครับเป็นโครงสร้างอยู่ในรูปแบบการกระจายตัวนะครับด้านล่างก็จะเป็นอะลาโกไนท์เห็นไหมฮะที่เป็นเส้นใยเหลืองๆเนี่ยนะครับนี่คืออะลาโกไนท์นะครับสัดส่วนที่เป็นปุยก้อนเมฆเนื้อขาวๆเนี่ยนะครับ นี่คือโครงสร้างของ แคลไซต์นะครับเห็นไหมฮะ อาจจะ งอกขึ้นน้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระองค์นี้ผสมผงใบลานลงไปเยอะนะครับ แต่ผงใบลานของแท้นะครับ ของแท้ที่มีอายุการสร้างเกิน120 ปีเนี่ยนะครับทุกองค์จะต้องมีโครงสร้างของชั้นแคลไซต์นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผงใบลานผสมกับผงปูนเปลือกหอยนะครับเพราะฉะนั้น โครงสร้างของเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับ เมื่อผ่านกาลเวลานะครับเกิน120 ปีเขาจะก่อเกิดชั้นการงอกจากปูนสุกมาเป็นปูนดิบจากปูนดิบก็มาเป็นชั้นลาโกไนท์นะครับจากลาโกไนท์ก็งอกขึ้นมาเป็นผลึกแคลไซต์นั่นเองเนี่ยเพื่อนดูทีครับ เห็นไหมฮะนี่การวิวัฒนาการนะครับ เนี่ย ที่หลายๆท่านบางท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ผงใบลานเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรผสมปูนเปลือกหอยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชั้นการงอกของ ปูนเปลือกหอยนะครับในเนื้อผงใบลานของแท้ก็ต้องมีโครงสร้างของแคลไซต์เกิดขึ้นนะครับต้องเห็นโครงสร้างการงอก ของเนื้อปูนนะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่า ซีวเกนเก๊นะครับ ถ้าไม่มีก็แสดงว่าเก๊ นะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจนะเห็นไหม แต่ส่วนที่เป็นโครงสร้างของเปลือกหอยเขาก็จะงอก เห็นเพื่อนดูนะครับ เนี่ย แต่ส่วนที่ตาเปล่ามองไม่เห็นเนี่ยเพื่อนดูสิครับกำลังเห็นไหมโครงสร้างที่มีการเปลี่ยนแปลง ปูนเปลือกหอยก็จะงอก เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นผลึกเป็นปุยก้อนเมฆเลยเห็นไหมครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ แท้แน่นอน ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะศึกษาแนวทางไหนนะครับอยากได้ของแท้ หรืออยากจะแฝงของเก๊นะครับ ถ้าเป็นผงใบลานของแท้เนี่ยมีอายุการสร้างนะครับเกิน120 ปีแล้วแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในพระแท้นะครับ เหมือนพระองค์นี้ที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างเนี่ยเป็นพิมพ์วัดระฆังนะชัดเจนนะครับเราจะเห็นลักษณะชั้นการงอกเกิดขึ้นชัดเจน เห็นไหมฮะ ไปดูอีกภาพหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมครับ ข้างในใครจะนำมาโปะไว้ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นโครงสร้างการงอก ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ย ดูสิครับ เป็นโครงสร้างของปุยก้อนเมฆอยู่ในรูปแบบการกระจายตัวเห็นไหมฮะ เห็นเพื่อนดูสิครับ เนี่ยแม้แต่ข้างล่างเนี่ย ก็จะงอกเป็น ปุยก้อนเมฆเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ แม่พิมพ์นี้นะครับก็ส่งมาให้ผม2องค์นะครับผมก็โปรโมท เนี่ยท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับที่ 0968184377 นะครับ ท่านอย่ามองข้ามนะครับพระแบบนี้นะครับ นี่คือพระเก่า นะครับ นี่คือพระแท้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษา ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ศึกษาการเปลี่ยนแปลงศึกษากายภาพของเนื้อปูนนะครับเนี่ยถึงจะบ่งบอกความเก่าได้นะครับการศึกษากายภาพเนี่ยผมว่าดีที่สุดนะครับเพราะเราจะเห็นลักษณะการงอกชัดเจนเห็นเพื่อนดูเห็นไหม เนี่ย นี่คือโครงสร้างของปูนเปลือกหอยนะครับ ที่หลายๆท่านว่าต้องใสต้องเป็นผลึกนะครับ ต้องเหมือนอะไร อย่าไปศึกษาอย่าไปใช้แนวทางไปหาเนื้อพระที่เป็นโซนพลาสติกนะครับ มันดูยาก ไอเนื้อใสๆเนื้อแกร่งๆเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นพระปั๊มเป็นพระโรงงานนะครับ ถ้าท่านเช่าหาเล่นหาแต่พระอย่างนั้น นะครับ ก็แล้วแต่ท่านก็ไม่มีทางที่จะได้พระแท้นะครับมาขึ้นคอหรอกผมจะบอกไว้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาแต่พระพิมพ์นิยมเนี่ย นะครับก็จะเป็นพระเก๊เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังดูตำหนิกันอยู่ นะครับยังพิมพ์ต้องถูกพิมพ์ต้องมาก่อนตำหนิต้องตรงเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ท่านก็บูชาปูนเก๊อยู่วันค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ลองคิดพิจารณาดูนะครับ แบบไหนที่มันทำเลียนเก๊ทำเลียนแบบได้ยากทำเก๊ได้ยากแบบไหนที่มันทำเก๊ได้ง่ายนะครับก็ลองดูลองศึกษาและลองคิดเปรียบเทียบดูนะครับ เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับให้กับเพื่อนๆที่ศึกษาพระเนื้อผงปูนนะครับ ไม่ว่าวัดระฆังบางพรมหรือวัดเกตนะครับหรือปู่วัดกลาง วัดสตือก็แล้วแต่นะครับ อยากให้เพื่อนๆศึกษาที่มวลสารตั้งต้นนะครับก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ความเก่าของพระเนื้อผงปูนเมื่อผ่านกาลเวลาเกิน120 ปีนะครับเราสามารถที่จะศึกษาโครงสร้างของเนื้อปูนนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสัดส่วนเหล่านี้ในพระใหม่ไม่มีครับ โครงสร้างเหล่านี้ ในพระเก๊หรือในพระที่ทำเก๊แค่ 40-50 ปียังไม่เกิดยังไม่ก่อเกิด นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าโครงสร้างเหล่านี้ในพระเก๊เขายังไม่งอกนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองคิดดูสิครับ เมื่อเราสามารถเปรียบเทียบแยกแยะได้นะครับอันนี้ผมศึกษาเนี่ยศึกษากายภาพไม่ได้ศึกษาที่ราคานะครับไม่ได้บอกว่าพระแท้นะครับต้องเป็นราคา10 ล้าน20 ล้านเหมือนของไอ้พวกเซียนท่านะครับเหมือนไก่ตระกูลพันทิพย์นะครับที่ก็เปิดกันโอ้โหกระจุยกระจายนะครับอันนี้เราศึกษาที่โครงสร้างที่กายภาพนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะศึกษาเปรียบเทียบได้นี่นะครับในโครงสร้างของเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย นะ เพราะว่าโครงสร้างเหล่านี้นะครับต้องเกิดขึ้นนะครับเขาจะงอกขึ้นมาตั้งแต่60-70 ปีเขาเริ่มวิวัฒนาการแล้วนะ80-90 ปีนะครับ100 ปี120 ปี150 ปีจนถึงปัจจุบันนะครับเขาก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อย นะ สิ่งเหล่านี้ ในพระแท้ที่มีอายุการสร้างเกิน120 ปีนะครับ เราจะเห็นชั้นการงอกของแคลไซต์ความหดแห้งเหี่ยวย่นของชั้นปูนพระใช้เยอะพระถึงน้ำมันไหมถึงน้ำว่านไหมก็แตกต่างกันไปนะครับเราก็ต้องศึกษาให้หลากหลายเพราะว่าวัดระฆังเขาสร้างหลายครั้งหลายวาระ นะครับไม่ใช่บางขุนพรหมวาระเดียวลงกลุนะครับวัดสตือลงกลุนะครับ วัดเกตวาระเดียวก็ลงกลุหรือวัดกลางก็ลงกลุนะครับแต่วัดระฆังเนี่ยนะครับ นอกจากกลุฝ้าเพดานโบสถ์สมเด็จพระจันทร์โตท่านสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังมีเนื้อพระหลากหลายสีสันวรรณะหลากหลายกายภาพนะครับมีทั้งพระที่แก่ไปทางปูนสุกปูนดิบนะครับ น้ำว่านก็หลากหลายแตกต่างสีสันรักก็แตกต่างสีสันกันไปนะครับเราก็ต้องศึกษาให้หลากหลายนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังเนื้อผงใบลานองค์นี้นะครับก็ ทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับเจ้าของเปิดอยู่ที่ 40,000 นะครับ เขาตั้งมาราคานี้ผมก็ลงให้ราคานี้นะครับ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อะไรที่พูดรุนแรงไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับบางทีมันอดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางคนทักมาถามมาก็เรื่องที่ไร้สาระนะครับ ไม่ถามสิ่งที่มันเป็นความรู้นะครับ ถามแต่ของแท้ทำไมราคาถูกจัง นะ ไม่ดีเหรอครับก็ของแท้ไม่เช่าในราคาที่ถูกนะครับ ส่วนมากก็จะถามแต่เรื่องราคานะครับเน้นแต่เรื่องราคา ของผมแท้เนี่ยเปิดตั้ง20 ล้านนะไม่ผมบอกว่าได้นะครับท่านก็ไปดีครับโน่น แจ้งวัฒนะโน่นสถาบันรับรองพระเกโน่นนะครับสายห้างพันทิพย์โน่นท่านก็ไปดีครับ10 ล้าน20 ล้านไปเลยนะครับถ้าท่านขายได้ถ้าเขาดูนะ อันนี้ผมก็พูดเรื่องจริงท่านก็ไปขายได้เลยนะครับไปปล่อยเช่าบูชาได้เลยนะครับแต่ช่องเราเราสายอนุรักษ์นะครับของเราอยู่ที่ราคาประมาณกลางนะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเช่าหากันได้นะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่มีใครเช่าพระสมเด็จองค์ละ10 ล้าน20 ล้านไปเก็บสะสมนะครับเป็นหีบนะครับเป็นไหๆหรอกนะ ผมบอกไว้ได้เลย ในวงการนี้บ้านเราไม่เอาจริงเอาจังนะครับอยู่ในรูปแบบการฟอกเงินกันทั้งหมดนะครับเนี่ย บาปกรรมนะครับพวกที่นำพระเครื่องมาฟอกเงินเนี่ยนะ ถ้าลองพระสมเด็จนะครับผมไม่ใช่ลบหลู่ถ้าลองราคาองค์ละ100 200 400 500ผมบอกว่าไม่มีใครนำมาตีพิมพ์หรอกนะครับนี่คือเรื่องจริง นะไม่มีใครลงทุนหรอกนะครับไปออกรายการทีวีไอ้พวกไอ้แปงไอ้ปังเนี่ยนะที่ไปออกรายการทีวีเนี่ยมันจ่ายเงินทั้งนั้นแหละนะครับ ก็คือจ่ายเงินส่วนหนึ่งเพื่อจะโปรโมทเนี่ยเพื่อจะสร้างชื่อเสียงเพื่อจะทำเป็นคอนเทนต์ของตัวเองนั่นเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะขายพระไง นะนี่คือเรื่องจริง นะครับ และพระแต่ละองค์เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยดูนะฮะอยู่แต่ในกรอบทั้งนั้นไม่เคยเอามาถ่ายขยายกว้างๆนะครับว่าเนื้อข้างในเป็นสียังไงนะครับ ความเก่าอยู่ตรงไหนไม่มีนะครับใส่กรอบทองตั้งแกลกให้พิธีกรถ่ายถามแต่เรื่องราคาอย่างนั้นอย่างมีอยู่แค่นี้นะครับไม่มีวิชาการอะไรเลย นะครับไม่ได้มีความรู้อะไรเลย นะครับแล้วก็จะมุ่งเน้นแต่ที่ราคานะครับว่าองค์นี้50 ล้าน20 ล้านของเสียนั้นก็แขวนอยู่องค์นั้น70 ล้าน80 ล้านเพื่อให้คนฝังหัวนะครับและคนปัจจุบันก็ยังคิดอยู่ว่าพระสมเด็จของแท้เนี่ย นะครับต้องเป็นหลัก10 ล้านต้องหลายหลายล้านขึ้นไปนะครับมันไม่จริงนะครับไม่ใช่ พระแท้ราคาหลักพันหลักร้อยยังมีเลยอยู่ที่ท่านเนี่ยดูเป็นไม่เป็นนะครับอยู่ที่ท่านมีบุญวาสนาที่จะพบเจอหรือเปล่านะครับเมื่อพบเจอแล้วบางคนดูไม่เป็นนะครับอยู่ตรงหน้าก็ไม่รู้ว่าของแท้หรือของเก๊เพราะดูไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มศึกษาทุกคนสามารถศึกษาเรียนรู้ได้หมด นะครับ เข้าไปดูอาจารย์ที่เขา บรรยายเรื่องโครงสร้างบรรยายเรื่องกายภาพนะครับ บรรยายเรื่องเนื้อพระนะ ดีสุดนะครับดูได้ทุกช่องอ่ะแต่อย่าไปดูไอ้พวกสายตำหนินะครับ ตั้งราคามา12ล้านนับ5ล้าน ชี้ตำหนิทุกจุดโดยไม่ปิดบัง อยากเก่งอย่างเซียนเก๊ก็ต้องเรียนกับเซียนเก๊นะครับ ไอ้สายอย่างเงี้ย เปิดกล่องส่องพระเก๊อย่างเงี้ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าท่านจะไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เลยว่าพระแท้เป็นยังไง นะครับศึกษามาแต่ละคนเนี่ยติดตามผมว่านะครับ ไม่รู้มาซื้อหนังสือมากี่เล่มกี่เล่มแล้วแล้วผมถามหน่อยท่านศึกษาตามไหมพวกนี้ แล้วท่านเคยได้พระแท้บ้างไหม ขนาดศึกษาตามเหมือนของมันเนื้อของมันพิมพ์เหมือนของมันตำหนิเหมือนของมันแต่พอนำแม้มันดูมันก็ยังบอกว่าเก๊นะครับ แล้วมันมีมาตรฐานตรงไหนนะครับน่าเชื่อถือตรงไหน เนี่ย นะครับที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ถ้าเข้ามาสอบถามในรายละเอียดเรื่องแบบนี้นะครับ ผมก็บอกว่าถ้าท่านอยากศึกษาพระหลักล้านท่านไปดูช่องอื่นนะครับ ถ้าท่านศึกษาเรื่องราคาท่านก็ไปดูช่องอื่นนะครับและการคอมเมนต์เนี่ยของช่องเนี่ยนะครับผมก็เปิดกว้างนะครับผมไม่ได้ปิด เป็นช่องของไอ้พวกเซียนเก่งๆทั้งหลายปิดหมดนะครับบล็อกหมด นะครับใครที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยบล็อกหมดนะครับ มันเป็นซะอย่างนั้นอ่ะ ถามมาเรื่องวิชาการสิครับถามมาเรื่อง สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ที่เกี่ยวกับเนื้อพระนะครับอันนี้ดีสุด นะผมก็ไม่ใช่รู้ทุกอย่างพระ สมเด็จวัดระฆังผมก็ไม่ได้เคยเห็นหมดทุกพิมพ์นะครับเพราะผมก็เกิดไม่ทัน นะครับในหนังสือที่เรียบเรียงไว้ต้นแบบก็ไม่ได้เรียบเรียงไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาศึกษาจากโครงสร้างแล้วก็พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับแกะพุทธศิลป์ลักษณะใกล้เคียงไหมอยู่ในยุคไหนนะครับเนี่ยการศึกษาก็มีแค่นี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะนำพระแท้ที่สวยงามนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาอีกต่อไปสำหรับวันนี้ก็กลับสวัสดีครับ